สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ไปทำงานด้วยกันค่ะ เกิดเป็นผู้หญิงต้องแกร่ง ทำงาน อ่า หาเงิน หาเงินใช้เองบอกเลยว่าน่าภูมิใจที่สุด อ่ะพ่อใหญ่ค่อยเอาของใส่รถให้ Yes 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 come on come on you know car coming I need to go right see you darling นี่พี่น้อง แกก็มาเช็คนู่นนี่นั่นก่อนที่แม่สมศรีจะออกตัว ไปทำงานนะคะ วันนี้สู้กันไปค่ะ ขับไปคุยไปตามสไตล์เรา ชีวิตต้องสู้ ยืนให้ได้ด้วยขาของตัวเอง ลงมือทำด้วยสองมือของเราว้าวรถตำรวจ ขับตามหลังนะคะ ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิด เราไม่ต้องกลัว <laughs> รถตำรวจให้ทางนะคะ มีการมองเราอีก <laughs> พี่น้อง มันก็ต้องมีการแบบ ใจตุ้มๆต่ำๆหน่อยล่ะ เพราะว่า <laughs> เราเจอรถตำรวจตั้งแต่เช้าๆหนึ่งวันพันเหตุการณ์ เมื่อเช้า แม่สมศรีสั่งเสื้อมาให้สาวน้อย อ่า จะเอาใส่ไป holiday แต่มัน oversize มันใหญ่เกินไป แต่นางก็นางก็ชอบแบบว่าคุณพ่อใส่ได้คุณแม่ใส่ได้ นางก็บอกว่ามันใส่ได้คุณแม่มันเป็น oversize เสื้อสีแดง อ่ะใส่ได้ก็ใส่ได้มันอ่ะเป็นเสื้อแขนยาวแฟชั่น แต่ว่ามันตัวใหญ่มากพี่น้อง ใหญ่กว่าแฟนแม่สมศรีใส่ได้อีกนะ นางก็บอกว่ามันมันต้องแบบนี้แหละคุณแม่ คุณแม่ไม่เข้าใจสไตล์วัยรุ่น <laughs> พี่น้องเอ้ยค่อยก็ค่อยก็กลัวนางแบบเสียน้ำใจค่อยบอกว่า เออ สวยดีสวยดีใส่ก็ใส่เพราะว่าสั่งมาตัวละถูกๆ สั่งออนไลน์เนาะอ่านางก็ใส่ แล้วนางจะใส่ไปโรงเรียน เพราะว่าเป็นเสื้อแขนยาวเป็นเสื้อคลุมคืออ่าทางโรงเรียนเขาให้ใส่ได้อ่าเสื้อคลุมเสื้อแขนยาวเราจะใส่แบบไหนยี่ห้อไหนก็ตามแต่อ่านางมานางใส่มาให้แม่ดูแม่ดูสิหนูใส่อ่าคลุมเข้าไปในในชุดนักเรียนนะมันโอเคเลยนะ มัน match มากเลยนะ แม่บอกว่าเออให้ใส่ไปโรงเรียนได้ แต่คราวนี้นางไปบอกพ่อ พ่อไม่ให้ใส่ไป <laughs> พ่อบอกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะเปื้อนแล้วมันจะอะไร เพราะเด็กวัยนี้แหละเนาะเพื่อนๆเขาไม่ค่อยแบบว่าจะรักษาความสะอาดเท่าไหร่เขาอยากจะถอดเขาก็ถอดวางกับพื้นไปโรงเรียนเพื่อนเหยียบเพื่อนนู่นนี่นั่นหรือเพื่อนแกล้งอะไรก็ว่ากันไป ก็เลยไม่ให้ใส่ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนแบบหน้างองอสักหน่อย แล้วเสื้อแขนยาวก็ไม่ใส่ไปด้วยนะ ถ้าไม่ได้ใส่ตัวนี้ก็ไม่ใส่ตัวอื่นไป อ่ะโอเค อ่า และไม่ให้ และไม่ให้พ่อไปส่ง เดินไปโรงเรียนเอง แต่มาขอเงินแม่ค่ารถ แม่ก็บอกว่าไม่ให้ เพราะว่าวันนี้ไม่มีฝน เดินไปเอง ถ้า เพราะว่าคุณพ่อตั้งใจจะไปส่งพี่ชายอยู่แล้ว นางก็งอน นางก็ไม่คอย อ่า นางก็ออกจากบ้านก่อนแปดโมงสิบนาที พี่ชายนางไม่เดินไป เอาคุณพ่อไม่รู้ว่าลูกสาวไปออกออกจากบ้านเดินไป เพราะนางงอน คุณพ่อไม่รู้ แต่นางมาบอกแม่ แม่อยู่ข้างนอกแม่เห็นพอดี อ่า คุณพ่อก็บอกว่า เอาไหนลูกจะได้ไปพร้อมกัน ไหนลูกอะไร ลูกสาวนางออกไปตั้งแต่ ตั้งแต่ยังไม่แปดโมง อ้าว ทำไมฉันไม่รู้ว่าเขาออกไปแล้ว <laughs> นางงอน ก็เลยบอกงี้ ก็เลยพากันหัวเราะสาวน้อย นางมาขอเงินค่ารถ เพราะว่าแม่ไม่ให้ นางบอกว่าเพื่อน อ่า เพื่อนนั่งรถไป ฉันก็อยากนั่งไปกับเพื่อน คือแบบค่า ค่าโดยสารน่ะไม่แพงหนึ่งปอนด์ แต่ถ้าพี่ได้ น้องก็ต้องได้ ถ้าน้องได้พี่ก็ต้องได้ มันก็เลยแบบว่าอาทิตย์หนึ่งยี่สิบปอนด์พี่น้องขา เราประหยัดดีกว่า ก็เลยแบบ เจอปาดหน้านะคะวันนี้ บอกเลยว่า อ่า หนึ่งพัน อ่า หนึ่งวันพันเหตุการณ์ เจอปาดหน้าแต่เช้าเลยนะคะ ดีนะเราไม่ได้มาเร็ว เพราะว่าวงเวียนมันจะมีอุบัติเหตุบ่อยๆ ผู้หญิงขับด้วยนะ ปาดหน้าเรา เห็นไหม แต่เราไม่ ไม่ได้ไปซีเรียสอะไรทีนี้ อ่า พูดถึงไหนแล้วพี่น้อง โอ้ย ค่อยพูดเห็นเรื่องนั้นเรื่องนี้เขาก็พูดอะไรไปต่อ ก็เลยบอกนางว่าคุณพ่อจะไปส่งอยู่ แต่นางไม่ แต่นางแบบงอนนั่นแหละ นางก็เลยออกไปก่อน อ่า อาทิตย์นี้หนาวมากนะคะ เมื่อเช้าน้ำแข็ง โอ้ยเฉย เอ้า go ชีสเกือบไปแล้วไม่หลักค่อย มอเขาออกมาเขาออกมาครึ่งคันอยู่แล้ว แล้วก็ลีลาไม่ออกไปอีก หนึ่งวันพันเหตุการณ์เจออะไรแบบว่าตอนเช้าแบบนี้แหละ ทำให้เราแบบ ถ้าเราจะหยุดรถ เราต้องดูข้างหลังด้วยนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราจะหยุด เขาชนท้ายเราเราผิดนะพี่น้องค่ะ อ่ารถบรรทุกจอดเทียบท้ายเราแม่สมศรีเป็นคนใจตุ้มๆต่ำๆกลัวรถบรรทุกนะคะ คือเราไม่รู้แหละ เรากลัวรถใหญ่ที่มาจอดเทียบข้างเรา เรากลัวมาก คือเรากลัวอุบัติเหตุ กลัวนู่นนี่นั่น แม่สมศรีจะพยายามไม่ขับรถเคียงคู่กับรถใหญ่ หรือไม่ขับตามหลังรถใหญ่ เพราะเรากลัว แต่มันไม่มีอะไรหรอกแต่เรากลัวไว้ก่อนไงคะ เพื่อความปลอดภัยของเราคือแบบ เวลาขับอ่าไปขึ้นมอเตอร์เวย์ก็ตามแต่ไปกับพ่อใหญ่ ถ้าแม่สมศรีได้ขับคือแม่สมศรีก็จะพยายามไม่ขับ ติดกับ ไม่ตามหลังรถบรรทุกรถใหญ่รถพ่วงคือเรากลัวว่าวันนี้แดดดีมากพี่น้องเอ๋ย ยังไม่ถึงที่ทำงานนะคะเหลืออีกประมาณสิบนาทีขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็คุยกันไปเนาะหนึ่งวันพันเหตุการณ์เจอนั่นเจอนี่โอ้ยพี่น้อง ตั้งแต่เช้าๆแล้วไม่รู้อะไรต่ออะไรสู้กันไปค่ะชีวิตนี้ชีวิตนี้ชีวิตเป็นของเราเราคิดว่าเราทำถูกต้องแล้วไม่เดือดร้อนคนในครอบครัวอย่างที่เคยบอกไม่เดือดร้อนคนในครอบครัวไม่เดือดร้อนคนรอบข้างเราทำไปเลยค่ะ ความฝันอยู่แค่เอื้อมถ้าเราไม่ลงมือทำเราก็จะไม่สำเร็จ เราอย่าไปรอคอยวาสนารอว่าจะมีคนมาหยิบยื่นอะไรให้เรา สู้ลงมือทำด้วยมือของเรายืนให้ได้ด้วยขาของตัวเองคือบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ความภาคภูมิใจ พี่น้องขาถ้าคุณทำออกมาได้สำเร็จคุณจะภาคภูมิใจมากคือแม่สมศรีนี่ก็เหมือนกันนะคะ ตั้งแต่ทำงานมา มีเงินเข้ามาในบัญชีของตัวเองก็ไม่ได้อวดร่ำอวดรวยอะไร ไม่ไม่ไม่มีอะไรให้โอ้ให้อวดเพราะเราก็ทำมาหากินหาเช้ากินค่ำแต่แม่สมศรีภูมิใจมากที่เวลาจะซื้ออะไร แล้วเราจ่ายเองพี่น้องคือเราจะแบบภูมิใจมากนะคะ แล้วเวลาซื้อของให้ลูกให้พ่อใหญ่เหมือนกันคือ เราภูมิใจ คือเราจะไม่เกรงใจแบบตั้งแต่ก่อนที่เราไม่ได้ทำงานเนาะเราอยากได้นั่นแหละอยากได้นี่เราก็เกรงใจแฟนเราไง โอ้ยแกทำงานมาจนกว่าจนกว่าแกจะได้เงินเนาะนั่นแหละไหนจะค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นอีกก็ว่ากันไปอย่างที่บอกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ถึงที่ทำงานเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องขออนุญาตเลี้ยวรถนู่นนี่นั่นนะคะ จะหาที่จอดนะคะ เราก็ลีลาด้วยนะเดี๋ยวค่ะ หาที่จอดอ่า มีที่จอดหรือเปล่า ไม่แน่ใจ โอ้เดี๋ยวค่อยจะโทรหาพ่อใหญ่ให้ค่อยให้พ่อใหญ่ค่อยมาเอาไม้นะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจแม่สมศรีในวันนี้นะคะ love love ทุกคนทุกท่านสวัสดีค่ะ